ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และชาวราศีอื่น เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ อยู่ในราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 13 เดือน 3 มีนาคม 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้นะครับ ก็คือ จุดเจ้าตาจันทร์ส่วนรังสีกับดาวพลูโต เท่ากับจุดเจ้าตาอาทิตย์ ความหมายจะแปลว่า การทำงานของต่อมต่างๆภายในร่างกาย จังหวะ ชั่วโมงประจำวัน อาหารมื้อหนึ่งหนึ่ง วันที่ผ่านพ้นไปอย่างไม่มีระเบียบแบบแผน หรือเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การลุล่วงไป การพัฒนาการของมันสมอง ความรู้ความเข้าใจ สภาวะที่ไม่มั่นคงในสาธารณชน การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงประจำชั่วโมง การเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันสิ้นสุด การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและผ่านไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ผมอ่านทุกประโยค จากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทย ทีนี้เนี่ย คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องของความรักที่ดี 70% สำหรับคนที่ไม่ต้องการเรื่องความรักต้องการงานเงินอย่างเดียว เวลาผมพูดเรื่องความรักคุณก็เปลี่ยนคำว่าความรักเป็นเรื่องของงานเป็นเรื่องของเงิน คุณก็จะได้เนื้อหาในการฟังที่มากขึ้นนะ ในทางกลับกันบางคนฟังแต่เรื่องความรัก เวลาผมพูดเรื่องของงานเงิน คุณก็เปลี่ยนคำว่างานเงินเป็นเรื่องของความรัก คุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มากขึ้นที่เหมาะสมกับ ที่เราอยากฟังนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็น ความรักที่ดี 70% เนี่ย คือจุดที่มาสู่ราศีก็คือ ดาวยูเรนัสก็สามารถตีความหมายว่า ตัวเราอาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับ ชาวต่างชาติ หรือว่าการติดต่อผ่านทางโลกออนไลน์โปรแกรมหาคู่ ทางโลกไซเบอร์อินเทอร์เน็ตเช่น Facebook หรือว่าโปรแกรมหาคู่หรือว่า ทาง Line Messenger หรือว่าการติดต่อจากสื่ออินเทอร์เน็ตโลกอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยี หรือ บางคนนี่อาจจะมีเรื่องของเหตุการณ์ที่ คือฉันก็ไม่ได้เล่นโซเชียลฉันไม่ได้อินเทอร์เน็ตฉันก็แบบ ทั่วๆไปแบบ ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของ อาจจะมีเรื่องของการที่ว่าเราอาจจะไปเจอกับ คนที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แบบฉับพลัน แล้วก็ จะมีเรื่องของการพัฒนาการที่ดีเพราะว่าดาวพลูโตเนี่ย ก็คือเรื่องการพัฒนาการที่ดีใช่ป่ะแต่ว่าอยู่ในพิกัดของดาวเสาร์ ราศีแคปริคอนก็คือ คุณอาจจะไปเจอคนที่เป็น สำหรับใครที่ฟังครั้งแรกผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวง Uranian ช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง 28,000 บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ยผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ยไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่องคุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่ง10 วัน 10 ชั่วโมง ผมรับรองผล 100% ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหมความสัมพันธ์จะไปได้ไหมหรือว่าบางคนทำธุรกิจไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหมมันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงแล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมดเพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวง Uranian เนี่ย ผมเชื่อว่า 99% เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอนเพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน 2-3 หมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ 80% แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวเช่น ดาวศุกร์เดินยังไงฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจรคือไอ้พวกเนี้ยไอ้ระบบ การความหมายของดาวอะไรพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล 80% ไปแล้วใช่ไหมเขาจะสอนอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก 20% ที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวง Uranian ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ 100% ก็จบคอร์สคราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเคอยากจะเรียนคอร์ส2ซ้ำได้ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จาก 30,000 จ่าย 10,000 15,000 อย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวง Uranian เป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์ส2กับคนใหม่ที่มาเรียนครั้งแรกมันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ 80% ในคอร์ส2ที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาวมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือ 20% หลังมาสอนดวง Uranian เนี่ย พอสอนแป๊บเดียวคนที่เรียนคอร์ส2ต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆอะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์ส3ก็อีก 10,000 15,000จากค่าเรียนเต็ม 30,000 แบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไงแต่คนสอนเขามักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะมันต้องเรียนแล้วตกผลึกไม่ต้องรีบร้อน คือจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบ3 ปี 5 ปีแบบชิลๆแบบเนี้ยบางคนก็ต้องไปทำงานทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่มีข้อจำกัด คนที่อายุมากคุณก็ได้จนของคุณรวยกว่าคุณ ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือว่า คนที่คนเก่าก็ได้แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการปรับความเข้าใจกันบางอย่าง แล้วก็มีความรู้สึกผูกพัน เพราะอิทธิพลของเรือนตาที่4ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ทีนี้ดาวจันทร์ตรงนี้ ที่อยู่ค่าองศาของ ราศีมิถุนก็คือเรื่องของการติดต่อการพูดคุย และ อยู่ในเรือนตาที่3ก็คือดาวพุธ ก็คือการติดต่อบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขใจ ในลักษณะที่เราเหมือนเราพึงพอใจอ่ะ พอเราพึงพอใจมันก็จะมีความรู้สึกว่า เราเกิดความสบายใจ อันนี้ก็มันก็จะเป็นลักษณะของ ความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้คาดคิดคาดฝันมันคือเรื่องของ ความสำเร็จบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วอย่างนี้ก็ได้ เป็นในลักษณะที่เรา รู้สึกว่ามันมีพัฒนาการแบบเป็นขั้นขั้นอ่ะ ขั้นที่ดีขึ้นอย่างเงี้ย สามารถที่จะตีความหมายแบบนี้ได้นี่ คือด้านบวกที่ดี 70% ในเรื่องของ ความรัก ความผูกพันนะ ทีนี้เนี่ย เราก็ต้องมาดูจุดเจ้าตาด้วยว่าจุดเจ้าตามันจะเป็นคำตอบสุดท้ายนะเพราะว่า แล้วดาวกำเนิดของเรานะอันนี้ก็คือสำคัญมาก ทีนี้เนี่ยดาวมันก็จะมี2ด้านใช่ไหม ทีนี้ผมจะอธิบายด้านลบ 30% ที่แย่ๆที่แย่ๆเรื่องของงานที่แย่ๆนะ ก็คือ จุดที่มาสู่ราศีก็คือดาวยูเรนัส ก็สามารถตีความหมายด้านลบสุดๆว่า คุณอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่า งานที่เกิดปัญหา แบบโดยที่ว่าเราไม่ได้คาดคิด ในลักษณะของงานที่คุณแก้ปัญหาไปแล้วเนี่ยดาวพลูโตใช่ป่ะแต่การแก้ปัญหาของคุณไปแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ถูกใจลูกค้าอาจจะไม่ หรืออาจจะแบบได้ตังค์ยังไม่ครบ คือทำเสร็จ มีคนจ่ายตังค์มาครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ย อีกครึ่งนึงก็ยังไม่จ่าย หรือแบบ จ่ายช้าหรือบางคนแบบ จะได้งานตรงนี้แต่ว่าเรายังไปไม่ได้ เราอาจจะบอกเขาว่าเดี๋ยวรออีก10 วันอย่างเงี้ยเพราะเราต้องทำงานที่เก่าเงี้ย พอถึงอีก10 วันเราจะไปเงี้ยเขาก็บอกไม่ต้องแล้วเพราะเขาได้คนใหม่เงี้ย ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง เข้าไป ดูเช่น เขาอาจจะแบบ เนี่ยมาทำเลยได้ไหมเราบอกพี่ติดงานอยู่เดี๋ยวรออีกประมาณ10 วันเพราะว่าหนูรับผิดชอบงานนะ แต่ว่าหนูก็จะเข้าไปดูแลให้พี่ประมาณ 30% แต่งานพี่เสร็จทันแน่นอนเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย30 วันเงี้ย แล้วคุณก็เข้าไปแบบไปวางเหมือน ไปวางยาวางระบบว่าไม่ให้ใครมาทำแบบหน้าที่แทนเราอ่ะ อันนี้มันก็จะเป็นในลักษณะของแบบ คือเขาคนที่มาจ้างเราอาจจะแอบไปหาคนใหม่มาดูอย่างเงี้ยบางคนก็ใจร้อนไง ถ้าคนใหม่มาดูเห็นว่าโอ้โหงานมันเขาต้องมาแก้ปัญหาของคุณที่คุณ ไปวางยาไว้ไปวางแผนว่าไม่ให้ใครมาทำแทนคุณเนี่ย เขาก็จะไม่เอาไง แล้วก็สุดท้ายคุณก็อีก10 วันคุณก็เข้าไปทำได้ อันนี้คือยกตัวอย่าง มันก็เหมือนกับงานบางคนทำงานไปรับงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเขียนสัญญาให้ดี เพราะว่าอิทธิพล ของดาวพุธเนี่ยก็คือเรื่องการติดต่อ แล้วก็เรื่องเอกสารสัญญาคุณจะได้ไม่โดนใครมาโกง คือแบบบางครั้งเรา อาจจะแบบไว้ใจคนหรืออะไรอย่างเงี้ย ด้วยลมปากเงี้ยไม่ได้คุณก็ต้องเขียนสัญญาคือคุณต้องให้ความสำคัญกับเอกสารสัญญา ซึ่ง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์10ปี20ปี30ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์20-30ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10วันเนี่ย ข้อมูลที่ผมสมมติ ผมเรียนรู้มา10ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10วันเนี่ย10ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล 100% ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาชุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก30วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ เช่น งาน10ชิ้นเขาซื้อของคุณ10ชิ้น10,000เงี้ย ถ้าคุณไปซื้อของมาก่อน10ชิ้นลงทุนไป 6,000 คุณก็กำไร 4,000 วันรุ่งขึ้นเขาบอกเอาแค่5ชิ้นอย่างเงี้ย คุณก็ขาดทุนดิ คุณไปซื้อของมาแล้วอ่ะคือ คุณซื้อของมา 6,000 แต่เขาซื้อของคุณเต็มที่แค่5ชิ้นเนี่ยก็คือ 5,000 แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ป่ะ ฉะนั้นคุณก็ต้อง10ชิ้น 10,000 รับเงินมัดจำไปเลย 7,000 8,000 อะไรยกตัวอย่าง แล้วก็ ถ้าเลย7วันเดี๋ยวให้ปรับวันที่8วันละ 1,000 อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงคุณทำ2วันก็เสร็จ อันนี้คุณก็จะได้ ไม่โดนใครโกงไม่โดนใครแบบตุกติกอย่างเงี้ย งั้นคุณโดนยกเลิกงานแล้วคุณจะแบบฉับพลันเลยนะมันจะเป็นแบบฉับพลันว่าอิทธิพลดาว Uranian Uranian คือด้านลบเนี่ย มันจะแปลได้อย่างนี้ Uranian ถ้าด้านลบเนี่ยมันก็จะแปลว่าอุบัติเหตุอย่างเงี้ยการทะเลาะ คุณก็ต้องระวัง นี้ผมก็เลยมาเตือน ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นด้านลบเรื่องของความรักที่แย่ๆ 30% เนี่ย ก็ ดาวยูเรนัสนี่คือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้คาดคิด ในลักษณะของการพัฒนาการเรื่องของความรักที่คุณคิดว่ามันเป็น ทุ่งลาเวนเดอร์ ช่วงนั้นคุณอาจจะมีการนัดกันหรือ เขาอาจจะไม่มาอาจจะติดงานแต่คุณอาจจะแบบโมโห แบบพิมพ์ไปว่าเราเลิกกันเถอะ ฉันทนไม่ไหวหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย แบบคำพูดเป็นคำพูดแล้วก็ เหมือนเขาอาจจะแบบ มีลักษณะ ไม่ไว้วางใจเหมือนคุณจับผิดบางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ย แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ช็อก หรือเหตุการณ์ที่คุณต้องลำบากเพราะเขาหรือว่า เป็นเรื่องที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อน แล้วก็จะมาแบบรวดเร็ว มันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบ ถูกจำกัดระงับ อิทธิพลดาวเสาร์ ก็ผมจะแนะนำว่า ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนั้นคุณก็นิ่งๆ เขาไม่มาเขาติดงานก็บอกไม่เป็นไรทำงานก่อน แต่จริงๆแล้วเราก็รู้ว่าเขาไม่ได้ติดงานหรอกเขาอาจจะไม่อยากเจอคุณหรือก็อาจจะไปคุยกับคนอื่นก็ช่างเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือช่วงนั้นอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่คุณตกใจสุดๆตกใจเพราะเขา คุณก็ต้องตั้งสติให้ดีมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน เป็นเรื่องอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่คุณทำให้คุณ ช็อกทำให้คุณ รู้สึก นิ่งอึ้งแบบ ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้กับคุณอย่างเงี้ย อันนี้คุณก็ต้องระวัง ทั้งๆที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันไปได้ดีแต่ว่ามันที่ไปได้ดีว่าดาวพลูโตไง แต่ว่าที่ช็อกก็ดาวยูเรนัส แล้วก็ มาในลักษณะที่ แบบฉับพลันเนี่ยเพราะว่า มันเจอกับ จุดเจ้าตาทิต แล้วอยู่ทำมุม45ด้วยอยู่ใน ราศีกุมก็คือดาวยูเรนัส แบบมาแบบรวดเร็วอิทธิพลที่คุณไม่เคยเจอ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวัง คือโดยเฉพาะเรื่องของ การให้ยืมเงินการเซ็นค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้คุณ ทำแบบ คุณจะเจอเหตุการณ์แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดอ่ะ คุณก็อย่าไปเซ็นค้ำประกันอย่าไปรับรองอะไรแล้วกันเพราะมันอาจจะทำให้คุณ ลำบากได้ในการที่คุณไปทำสิ่งนั้น ในการเซ็นค้ำหรือการรับรองอะไรหรือการให้ยืมเงิน คุณอาจจะ โดนหลอกอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมก็เลยมาเตือน นะอันนี้คือด้านลบ 30% เรื่องของความรักที่แย่ๆ